โอเคเสียงเงียงตามหลอกหลอนฉันจะไม่หยุดแค่นี้ครับผู้คนเอ้ย <laughs> สำหรับแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย เออหยอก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  โอเคไปเล่นกันดีกว่านะ หยอกไม่เฉยเมื่อกี้ หยอกหยอก แมวแมว โอ้ยมีไม้เขียนฟรีด้วยวะหรือเปล่า เออใช่ไม่เขียนฟรี ขอบคุณนะครับพี่ไอ้ไม่เขียนผมฟรีผมจะไปฆ่า อะไรมุดมุด เฮ้ยเจ๋งนี่เจ๋งอ่ะเจ๋งเอาหยิบกุญแจไปก่อนเลย ไม่มีอะไร อะไรอะ เมื่อกี้เป็นไรโอ้ยอย่านี่ เมื่อกี้เจอตัวอะไรไม่รู้ ตู้ อะไรเนี่ยตัวอะไรรัดเหรอ เสียงแหลมแหลม คือห่างจากเพื่อนนิดเดียวไม่ได้อ่ะ คือมันก็จะแบบมาเลย เสียง เอาอะไรอ่ะ ไม้เขียนโคซีฟิก ถือไว้รอเลย เอ็มบุญมารอบเดียวเหรอ เดี๋ยวมันคุ้มเหรอ เอ็มบุญมารอบเดียว ดอยทูเบอร์เรียกว่าเป็น เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เหมือนเสียงเอาไปทุบทุบอ่ะเหมือนเอาไปทุบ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  เฮ้ยเดี๋ยวจะมาหรือจ้า ไอ้แค่นี้เหรอ งบน้อยงบน้อยงบน้อยมือก็ยังไปขี้ก้างงบน้อยงบน้อย อ้าวคุณ อ้าว เออมันต้องได้เล่นใหม่เลยอะ ทุกคนสรุปจะเล่นได้ไหมในวันนี้เขาลิฟต์ไม่ได้ อ๋อเนี่ยอันนี้ตาหนึ่งคน สรุปจะเข้าลิฟต์ได้ไหมเนี่ย โอเค คือต้องเล่นคนเดียว อะไรเข้าเขาเมื่อกี้ เฮ้อ <coughs> แก งบน้อยงบน้อยดอ ไม่มีไม้เพิ่งเขียน crucifix ไว้วางเรียงไหลไว้เต็มไปกินเอาทำไมยังใช้อยู่เลย เอามา กินอย่า เข้าตู้ ใช้ไม่เขียน รถเป็นไร ไม่รู้เป็นไร ไม่เขียนแล้วหายเลยพอใช้กับรัฐ เหมือนมันสุ่มนะ ไม่สุ่ม ไปกันเลยดีกว่า โอ้เสียงอะไรน่ะฉันไม่เข้าใจ โอ้เสียงตา <laughs> ไม่ค่อยน่ากลัว เออเตรียมตัวรับมือกับซีกซีก เฮ้ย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  ตีใกล้ โอเค ขอไม่เล่นนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย แค่นี้